อะไรครับ สั่งแล้วนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คนินทรฟู้ด โดย ซี พี ครับเนาะ เป็นร้านหมูร้านไก่ของ ซี พี ครับผม อีกข้างหนึ่งครับพวกเราวาง อ่าสินค้าประเภทตู้ครับตู้แช่แล้วก็ของสดดังด้านขวาครับ ทางด้านซ้ายพวกเราวางของประเภท เครื่องปรุงรสครับมาม่า โอ้โหอันนั้นดูครับอายิโนโมโตะห่อเบอร์เริ่มเลยครับผมแล้วก็น้ำตาลครับน้ำตาลทรายขาวทรายแดงแล้วก็มี กะทิชาวเกาะครับ เรามีชาวเกาะครับ ชาวเกาะอะไรมีหลายเกาะครับวันนี้ฮะมีหลายอย่างครับกะทิเรามีทุกอย่างเลยครับนะแล้วก็เครื่องปรุงรสครับผมซอสตั้งแต่สีเขียวถึงสีชมพูครับสีเขียวสีแดงสีม่วงมีหมดครับ รสดงรสดี น้ำจิ้มมีทุกชนิดครับผม มาร้านเราเนี่ยคือว่าจบทุกอย่างครับ แล้วก็พวกเราก็มาทำตัวนี้ครับผมเป็นตู้แช่ครับตู้แช่ เอ็มร้อยกาแฟครับผมมีหมดครับอยู่นี้ฮะ นี่ฮะพวกเรามีตู้แช่มีน้ำดื่ม วางจำหน่ายในร้านของพวกเราด้วยครับเนาะแล้วก็มีสินค้าหลายๆอย่างครับถ้วยถังกะละมังหม้อยังมีครับนับภาษานะครับเนาะตาลงตาหลิวมาร้านเราได้หมดทุกอย่างครับ เนี่ย พวกเราก็พยายามจะหาสินค้ามาวางจำหน่ายครับปลากระป๋องปลากระป๋องพวกเราก็มีฮะ สินค้าเบตเตอร์เลตครับที่ขายคู่กับ ขายคู่กับพวกสินค้า ที่เป็นของสดครับสินค้าที่เป็นเนื้อพวกเนื้อหมูเนื้อไก่ครับเนาะแล้วก็อาหารทะลงทะเลครับเรามีหมดครับ ด้านนี้ฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นสินค้าประเภทอาหารทะเลอาหารแช่แข็งครับพวกเรามีสารพัดอย่างนะฮะนี่ฮะ ตรงนี้ก็เป็นสินค้าที่เป็นแพ็คครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นตู้ของ นี่ฮะให้ดูอย่างนี้เนาะ เป็นสินค้าที่วางเรียงรายในตู้ครับ แล้วก็มีอาหารทะเลครับอยู่ด้านนี้ครับ สินค้าที่อยากจะแนะนำครับเนาะ ทางนี้ก็เป็นเลือดครับโอ้โห นี่ฮะ เลือดหมูเลือดไก่เรามีหมดครับเลือดหมูเลือดไก่เรามี แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นเราก็มีสารพัดลูกชิ้นครับมีทั้งไส้กรอกลูกชิ้นหมูยอขายดีมากครับประเภทหมูยอขายดี หมูยอครับลูกชิ้นรสเอกครับเต้าหู้ครับมีหมดครับด้านนี้เนาะ สินค้าพวกเราก็ ช่วงนี้ไม่รู้จะแนะนำอะไรเพราะว่าสินค้าแพงมากๆเลยครับ ร้าน ซี พี ของพวกเราก็ ขายตั้งแต่ตีสี่ถึงหกโมงเช้าหกโมงเย็นครับขออภัยเนาะหกโมงเย็นเนาะและสินค้าตัวหนึ่งที่อยากแนะนำครับไก่บ้านครับไก่บ้านของเรา สวยๆครับทำออกมาอย่างสวยงามนี่ฮะไก่บ้านขาชิโดชิดีครับนี่นะ ไก่บ้านกิโลละเก้าสิบบาทครับสินค้าที่ถูกมากๆครับสินค้าที่ ราคาถูกมากๆเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วในตลาดเขาขายกันที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลครับแต่เราขายแค่เก้าสิบบาทครับ เป็นสินค้าที่ถูกแล้วก็ สดสะอาดครับนี่ฮะ ไก่บ้านครับสวยๆครับผมนี่ฮะไก่บ้านสวยๆ เรามีอะไรนำเสนอครับก็อยากจะนำเสนอทุกๆวันครับเนาะอยากให้เห็นภาพเห็นบรรยากาศการทำงานหรือท่านใดที่เข้ามาชม YouTube ช่องคนินทรฟู้ดโดย ซี พี ร้าน ซี พี ของเราก็จะเป็นแนวทางในการค้าขายครับ นะฮะประมาณนี้ฮะ วันนี้ บรรยากาศเงียบๆครับน้องๆเนี่ยยืนเหงากันหมดทุกคนนะฮะบรรยากาศเงียบครับพอเราถ่าย YouTube วิ่งหนีไปอยู่ร้านข้าวหมดครับเนาะ ร้านเป็นเจ้าของเดียวกันครับร้านข้าวสารครับสุรัตน์ค้าข้าวแล้วกับคณินทรฟู้ดโดย ซี พี ครับผมนี่ฮะ บรรยากาศหน้าร้านของพวกเราครับ นะด่างด้านนู้นก็เป็นไข่สดครับ ซี พี เบทาโกรเรานำมาจำหน่ายครับไข่มหาศาลเลยครับ โอ้น้องคนนั้นทำไมเห็นแต่หัวมาครับ อืมกลิ้งมาเลยครับผมเนาะ นี่ฮะกลิ้งมาเลย
แต่มะเขือขายค่ะวันนี้ค่ะ
เออมะเขือก็มีครับสดๆครับต่อไปมะเขือได้ซื้อมาสองถุงขายไม่ถึงสองกิโลนอกนั้นเอาไปให้ไก่กินทั้งหมดครับ เนาะ อันนี้ครับร้านของเราด้านหน้าครับดูสวยงามแดงสะพรั่งไปเลยครับเนาะ อ่าคณินทรฟู้ดครับหมูกระทะเนื้อย่างตักเองโอ้โหเนี่ยร้านนี้เจ๊งไปแล้วครับผมแต่ป้ายยังอยู่ครับเนาะ ร้านนี้เราทำสารพัดอย่างครับพวกเราเนี่ยคือ อะไรที่จะพอได้ตังค์เราทำหมดครับไม่ ไม่แคร์ว่าจะเหลือไม่เหลือเนี่ยทำหมดเลยครับทำให้รู้แล้วครับว่า เดินได้หรือไม่ได้ครับผมเป็นคนนักลงทุนครับแต่ไม่รู้ได้ทุนหรือเปล่าครับชอบทำครับเนาะ ชอบทำชอบ หาอะไรมาทำมาขายครับเนี่ย เนี่ยดูบรรยากาศร้านเราช่วงเช้าครับบรรยากาศร้านคณินทรฟู้ดโดย ซี พี ครับเนี่ยคณินทรฟู้ดโดย ซี พี ครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่ อ่าสี่แยกตลาดสด จังหวัดสุรินทร์ครับมาสุรินทร์ต้องมาตลาดสดก็ต้องเจอร้านเราครับเนาะ นี่ฮะ ร้านเราจัดได้สะอาดสวยงามครับผมเนาะ เข้ามามี หน้าเลือกซื้อเลือกหาเพราะว่าร้านเราสะอาดครับนี่ฮะ โอ้ เป็นทางลูกค้าครับผมเนาะ นี่ครับผมครบครันครับอยากกินกล้วยก็มาร้านเราอยากกินแตงก็มาร้านเราฟักแฟงครับมีหมดครับผมไม่มีแตงโมครับผม ร้านเราก็มีอะไรวางก็วางไปครับเนาะ เพื่อได้ขายห้าบาทสิบบาทก็สู้ก็ทานเรายังขายเลยครับธรรมศาเลยครับมาร้านเราได้ทุกอย่างทั้งถ่านเตากงเตาแก๊สครับ มาได้หมดครับเนาะ นี่ให้ดูด้านหน้าครับบรรยากาศด้านหน้าของร้านของเราครับนะ อยากทำช่องอยากทำอยู่คลิปลงทุกๆวันครับอยากนำเสนอทุกๆวันครับแต่บางทีก็ไม่มีเวลาครับเนาะแต่วันนี้เรา พอมีเวลาก็อยากจะนำเสนอร้านของพวกเราครับ ท่านใดที่เข้ามาชมก็ได้แวะผ่านมาที่สุรินทร์ก็ อ่านี่ฮะเผื่อท่าน ที่เข้ามาชมแล้วแวะผ่านสุรินทร์อยากซื้อหมูซื้อไก่ครับซื้อผักผลไม้มาที่ร้านเราครับผมเนาะ ร้านคนินทรฟู้ดโดย ซี พี ครับ สินค้าสดสะอาดได้มาตรฐานครับผมพนักงานดูแลอย่างดีครับต้อนรับอย่างดีครับพูดจาหวานพูดจาเพราะครับเนาะ นี่ฮะ นี่พวกเราทุกคนก็ ยินดีให้บริการครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานคนินทรฟู้ดโดย ซี พี แล้วก็ร้านสุรัตน์คาข้าวครับที่อยู่ติดกันครับเป็น ร้านเดียวกันครับพนักงานก็วิ่งไปวิ่งมาก็ช่วยกันขายเนาะ อยากได้ข้าวได้ไข่ได้หมู ได้น้ำ มาร้านเราครับ ได้สารพัดอย่างครับผมมาร้านนี้ได้ทุกอย่างกลับไปครับ อ่าอยากกินข้าวอยากได้ข้าวแบบไหนบอกได้เลยครับเรามีความรู้ความสามารถในการแนะนำมีไข่มีข้าวมีหมูมีผักโอ้มีแก๊สมีถ่าน สารพัดครับร้านเรามีทุกอย่างครับนี่ฮะ ไม่มีแต่ยาบ้าครับ ทุกอย่างมีหมดครับเพราะร้านเราปลอด ปลอดเรื่องสารเสพติดครับพวกเราจะขายแต่สิ่งที่ดีๆให้ลูกค้าครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ